ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นำเอา25พุทธศตวรรษนะครับ25พุทธศตวรรษเดี๋ยวผมจะให้ดู 3-4 องค์แรกนะครับเป็น ลายสลุนะครับลายสลุ25พุทธศตวรรษนะครับอยู่ในกรอบฝังเพชรนะครับอยู่ในกรอบฝังเพชรนะครับ25พุทธศตวรรษนะครับสวยมากมากนะครับ อยู่ในกรอบฝังเพชรนะครับดูด้านหลังนะครับงดงามนะครับด้านหลังเลี่ยมไว้เลี่ยมกันน้ำไว้อย่างดีเลยนะครับ ก็มีหลายองค์อยู่วันนี้ผมเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน15องค์นะนี่ก็อีกองค์หนึ่งนะครับ ลายสลุนะครับลายสลุครับ สวยงดงาม นี่ก็องค์นะครับ25พุทธศตวรรษ แน่นอนนะครับเป็นพิธีหลวงพิธีใหญ่นะครับเมื่อ25พุทธศตวรรษพ.ศ. 2500นะครับพ.ศ. 2500ออกมาเยอะนะครับรุ่นนี้นะครับออกมาเยอะผมก็ได้สะสมได้เก็บไว้เยอะนะครับเก็บไว้เยอะแล้วมีไปผ่านใบสแกนมาเรียบร้อยเป็นพระแท้ทั้งหมดนะครับผมมีใบ ออกมาแล้วนะครับเป็นสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์ออกมาแล้วแต่ผมไม่ได้นำมาใบ ตรงนั้นมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ พระชุดนี้นะครับพระชุดนี้ จะชุบทองนะครับชุบทองไม่ใช่ทองคำนะครับชุบทอง ชุบรักษาเนื้อพระไว้ครับเป็นพระแท้ทุกองค์นะครับแท้ทุกองค์ ที่ออกใบเซอร์มาแล้วอยู่ในตู้นะครับผมยังไม่ได้ออกมามีใบเซอร์มี อะไรเรียบร้อยผ่านสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์มาเรียบร้อยนะครับ25พุทธศตวรรษผมได้สะสมไว้หลายองค์นะครับ เนื้อชุบทองอยู่ในกรอบฝังเพชรนะครับ อย่างองค์นี้ครับองค์นี้ก็ เป็นเนื้อเงินชุบทองนะครับ เขาจะตอกโค้ด หลวงปู่ทิมไว้นะตอกโค้ดนี่เห็นป่ะครับทางฐาน3ดวงนะครับปู่ทิมไปปลุกเสกไว้นะครับ อย่างองค์นี้ก็ เป็นลายสลุเช่นกันนะเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลายสลุ หายากนะครับไม่ค่อยได้เห็น แล้วองค์นี้ก็เป็นเนื้อ ชุบทองนะครับชุบทอง ตอกโค้ดไว้องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็มีโค้ดองค์นี้ก็มีโค้ดเช่นกันนะครับ หน้ากากเขาเรียกว่า หน้ากากทองชุบทองนี่ครับ นี่เงินนะครับ นี่เนื้อทอง เนื้อทองแดงหรือเนื้อแต่ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้นะครับ25พุทธศตวรรษ องค์นี้เป็นลายสลุ ผมชอบครับผมชอบชุดนี้ครับผมชอบมากครับท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์นะครับ 094-620-4471 ครับหลังไมค์เป็นพระแท้ทุกองค์นะครับได้ผ่านการสแกนเนื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นพระแท้แน่นอนนะครับผมอยู่ในกรอบฝังเพชร ในกรอบเงินมั่งกรอบฝังเพชรมั่งนะทุกองค์นะครับทุกองค์ กรอบฝังเพชรทุกองค์นะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ หลังไมค์ได้เลยนะครับ 0946204471 นะครับ 0946204471 เป็นเบอร์ไลน์และเบอร์ติดต่อเบอร์เดียวกันนะครับ หลังไมค์ได้เลยนะครับ ถ้าทักทางไลน์ก็ ทางเบอร์โทรศัพท์ทางไลน์นะครับ 0946204471 วันนี้ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจและกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ